สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาแบบส่งแปลกหน่อยหนึงทุกคนเพราะว่าแต่ละคลิปเนาะจะไปเลาะไปลิ้นแหน่แต่ละคลิปมันจะไปกินแล้วก็เที่ยวแล้วก็ถ่ายรีวิวอาหารเล็กอาหารน้อยตามแคมทางหลวงต่างๆอะเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมแต่มาคลิปนี้สิแปลกๆหน่อยหนึงทุกคนจะต้องขออภัยหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้อย่าดราม่าเนาะทุกคนอ่าบ่บ่หลายอย่าห่างเนาะจะมาเว้าเกี่ยวกับเงินลาวนี่ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเงินเฟ้อแรงนะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็บ่ให้ทุกคนดราม่าเนาะหรือว่า ต่อไปบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างคำลัดตัดตอนกันเลย คือมื้อวานนี่เราไปเลาะตลาดเนาะทุกคนเราไปเลาะตลาดเราไปซื้อหมักเผ็ดบ่ทุกคน ได้แบบว่าราคานี่น่าจะแม่นสิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทเนี่ยทุกคนได้น้อยเดียวทุกคนเพราะว่าเงินลาวมันเฟ้อแรงเนาะได้น้อยเดียวนึงแล้วก็ไปซื้อหมักถั่วเด้ซื้อผักเด้นะทุกคน หมดเป็นแสนน่ะ อ่าแสนให้เบิ่งเนาะเขาสิเอาเงินลาว บ่แสนให้เบิ่งประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือใบใบแสนเนาะของเงินกีบลาวของเรานี่นะเงินอันกีบลาวใบแสนน่ะ เอาอันนี้ไปน่ะ ฮับตาก็เบิดแล้วทุกคนเพราะว่าเงินเฟ้อเด้เพราะว่าราคาก็แพงแน่ผักก็แพงแน่หั้นนะ ผักก็แพงซี้นก็แพงคือว่าซี้น หมูนี่คือว่าคันเป็นซี้นสดนี่ หกเจ็ดสิบพันทุกคนคันว่าซี้นแบบอ่าติดกระดูกเนาะทุกคนเนาะสี่สิบห้าพันหรือว่าห้าสิบพันประมาณนี้แล้วก็ซี้นซี้นงัวนี่แสนปลายเขาได้แสนปลายแสนสามบ่ประมาณนั้นแสนสามแสนสี่คันคันว่าเราตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณหม้องสองร้อยปลายกว่าบาท จะมาสมเทียบเบิ่งเงินลาวกับเงินเงินไทยมันสิแตกต่างกันส่ำใดทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะเอาสิสมเทียบเบิ่งเงินลาวกับเงินไทยหั้นนะแบบว่าคือช่วงแต่กี้เนาะช่วงคือว่าช่วงประมาณหม้อง สามสี่ ปีหลังนั้นเงินลาวกับเงินไทยนี่ราคาค่าเงินนี่อยากว่าเท่ากันเลยหรือว่าเสมอกันหั้นแหละทุกคนเออเสมอกันคือว่าเนาะสามปีหลังนั่นก็หนึ่งพันบาทไทยนั้นตกอยู่สองแสนห้า สองแสนห้าหมื่นกีบเป็นเงินลาวเนาะอันนี้บัดนี้บัดนี้อ่าเราจะมาสมเทียบเบิ่งเงินลาวกับเงินไทยนะแตกต่างกันส่ำใดทุกคนอันนี้คือเงินเงินไทยเนาะอันนี้คือเงินไทยสองร้อยบาทบ่บัดนี้มาเบิ่งเงินลาวบัดนี้นะเอาอยู่อาญะทุกคน <laughs> นี่สองร้อยบาทนี่สองร้อยบาทเป็นอันนั้นลาวเนาะเงินลาว สองร้อยบาทจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นหน้าก่อนเด้จากของสองร้อยบาทได้ทุกคนเห็นบ่อันนี้ใบแสนนี่นะใบแสนเป็นเงินลาวนี่ก็ใบ ห้าพันเป็นเงินลาวนั่นเองเนาะนี่เลยแต่ว่ามาส้มเทียบกันนี่คือว่าแตกต่างกันหลายทุกคนแตกต่างกันหลายเนาะบ่เรื่องค่าเงินกีบกับ เงินบาทถือว่าแตกต่างกันแฮงเด้อช่วงนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คนไทยเนาะส่วนหลายคนไทย เอฟ ซี ฝั่งไทยก็มักมาเลาะก็เพราะว่าเพิ่นมักมาเลาะมาลิ้นมาเที่ยวเพราะว่าค่าเงินเราก็แบบว่าค่าเงินกีบลาวเราก็แบบว่ามันก็เฟ้อแน่เวลาเพิ่นมาเลาะมาลิ้นมาเปลี่ยนเป็นเงิน เงินกีบลาวนี่ก็ห่วยได้หลายเนาะทุกคนเนาะคือว่าคันอ่าคันว่าเอาเงิน กีบไทยมาเปลี่ยนระดับหมื่นหนึ่งสินะหนึ่งหมื่นบาทจะได้หกล้านกีบเป็นเงินลาวเนาะทุกคนเด้อจื้อไว้เด้อหนึ่งหมื่นบาทจะได้หกล้านกีบเป็นเงินลาวอ่าสองหมื่นบาทไทยหันมาเปลี่ยนเป็นเงินกีบหันจะได้สิบสองล้านกีบเป็นเงินลาวทุกคนปัจจุบันนี้คือว่าได้แล้วเนาะปัจจุบันนี้แล้วต่อไปเขาจะเอาแล้วก็เรทธนาคารมื้อนี้เขาจะให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าบางร้านก็จะแบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนค่าเงินกีบนะฮะแลกเปลี่ยนน่ะจะเปลี่ยนสูงกว่าเรทธนาคารแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้เงินกีบลาวทุกคนเฮาก็แบบว่าอยากอยากให้ทุกคนนั้นหันมาใช้เงินกีบลาวของเฮาเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าคันเฮาอั่นเฮาใช้เงินเงินบาท เงินหยวน เงินหยังล่ะเงินดงเงินหยังหลายน่ะเพราะว่าค่าเงินกีบลาวของเราแบบมันจะเฟ้อหลายเออแล้วก็หนึ่งหนึ่งมันก็ให้แบบเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนเอออันนี้ต้องคู่เคียงกันไปเนาะเศรษเศรษฐกิจนี่แหละทุกคนอ่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็เนาะกุมตนเองหั้นแหละทุกคนเอ้ยอีกอันนะอีกอย่างก็คันว่ากุมตนเองแล้วก็บ่ได้ฮ้อนไผเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับแบบว่าค่าเงินกอกเงินกีบเนาะทุกคนเออมีเศรษฐกิจแด่ถ้าบางคนก็มีดินมีดอนปลูกผักปลูกหญ้าไปเฉพาะช่วงนี้ทุกคนเฉพาะช่วงนี้เนาะบ่ต้องดราม่าเด้อทุกคนคลิปนี้เด้ออาจจะมาส้มเพียบซื่อๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอ่ะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าคือเดิมเด้อทุกคนเด้อเออกดกดคือเก่าหั้นแหละทุกคนอันนี้คลิปนี้บ่ต้องดราม่าเนาะเอามาส้มเพียบซื่อๆนี่เห็นบ่นี่อันนี้เงินอันนั้นละอันนี้เงินอ่าลาวตัวนี้นะเงินกีบลาวอันนี้เงินบาทไทยทุกคนเนาะเห็นบ่ก็แตกต่างกันหน่อยนึงเนาะ